ใจหายฐิสา วริฏฐิสาโบกมือลาบ้านเก่าลั่นเหมือนตัวคนเดียว ใจหายอย่างมากหลังนางเอกตัวท็อปของช่องเจ็ดอย่างฐิสา วริฏฐิสา ลิ้มธรรมหิศรได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้เจ้าตัวได้สิ้นสุดสัญญากับต้นสังกัดเดิมและโบกมือลากลายเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อย โดยเธอได้กล่าวว่าช่วงแรกที่หมดสัญญากับสังกัดเดิมก็หนักใจจะไปยังไงต่อดีมันเหมือนเราตัวคนเดียวก็วอนผู้จัดตอนนี้พร้อมทำงานมากเลยค่ะอยากลองรับบทบาทนางเอกร้ายๆอยากเล่นคอมเมดี้แล้วอีกฟีลบถักไปเลยบทฆาตกรก็ดีค่ะท้าทายดีงานพิธีกรก็จ้างได้พร้อมทำงานสุดๆงานนี้เหล่าแฟนๆก็เป็นกำลังใจและสนับสนุนเส้นทางใหม่ๆของสาวฐิสาอย่างมากมายด้วย ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้เธอกล่าวว่าสถานะยังว่างอยู่ไม่มีสเปครูปลักษณ์ภายนอกภายนอกก็ให้ดูสะอาดสะอ้านต้องลองคุยกันก่อนอายุไม่ติดคุยกันรู้เรื่องก็โอเค ใจหายฐิสา วริฏฐิสาโบกมือลาบ้านเก่าลั่นเหมือนตัวคนเดียว ใจหายอย่างมากหลังนางเอกตัวท็อปของช่องเจ็ดอย่างฐิสา วริฏฐิสา ลิ้มธรรมหิศรได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้เจ้าตัวได้สิ้นสุดสัญญากับต้นสังกัดเดิมและโบกมือลากลายเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อย โดยเธอได้กล่าวว่าช่วงแรกที่หมดสัญญากับสังกัดเดิมก็หนักใจจะไปยังไงต่อดีมันเหมือนเราตัวคนเดียวก็วอนผู้จัดตอนนี้พร้อมทำงานมากเลยค่ะอยากลองรับบทบาทนางเอกร้ายๆอยากเล่นคอมเมดี้แล้วอีกฟีลบถักไปเลยบทฆาตกรก็ดีค่ะท้าทายดีงานพิธีกรก็จ้างได้พร้อมทำงานสุดๆงานนี้เหล่าแฟนๆก็เป็นกำลังใจและสนับสนุนเส้นทางใหม่ๆของสาวฐิสาอย่างมากมายด้วย ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้เธอกล่าวว่าสถานะยังว่างอยู่ไม่มีสเปครูปลักษณ์ภายนอกภายนอกก็ให้ดูสะอาดสะอ้านต้องลองคุยกันก่อนอายุไม่ติดคุยกันรู้เรื่องก็โอเค